นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สัมปจิตชามินาสังสิโมพรหม จะมหาเทวาสัพเพยะขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภังภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิรัต โย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สัมปจิตชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมหาอุนะโม พุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิราโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหม จะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิร โคนายัง วิราหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะ อุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหม จะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมะจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สัมปจิตชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาหิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะ อุนะโมพุทธายะ วิลาทายโย วิลาโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาหิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหม จะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภังภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทายโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ